สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับ กับผมเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ประธานสถาบันการสร้างชาติประธานสถาบันอนาคตศึกษาเพื่อการพัฒนานักวิชาการอาวุโสมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มาพบกับท่านในวันสำคัญของโลกครับวันที่สามกรกฎาคมเป็นวันปลอดถุงพลาสติกสากล วันนี้อยากจะให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องพลาสติกล้นโลก หยุดวงจรทำลาย ได้อย่างไร ผมอยากที่จะขออนุญาตบอกให้ฟังว่า ปัญหา ขยะคือสิ่งที่เราคิดว่าไม่มีค่า ควรเอาไปทิ้ง นะครับ คนหนึ่งเรียกว่าขยะ คนหนึ่งเรียกว่าสินทรัพย์ ภาษาฝรั่งเรียกว่า trash คือขยะ treasure คือสินทรัพย์ คนหนึ่งที่เรียกว่านี่คือ trash ขยะอีกคนหนึ่งแปลงไปเป็นสินทรัพย์ได้ เพราะมองไม่เห็นว่าขยะเป็นสินทรัพย์ เอาละอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวกับผมวันนี้มากนัก ผมในใจผมคิดว่าเรานิยามผิดมุมมองผิดทุกอย่างเป็นสินทรัพย์อยู่ที่จัดการมันยังไง แต่อย่างไรก็ตามถ้าจัดการไม่เป็น มันคือขยะที่ไม่มีใครเอาไปจัดการให้ดีพอจัดการขยะไม่เป็นไม่ครบวงจรขยะก็ล้นโลก ปัญหามันก็เกิดฉะนั้นจะไปกำจัดขยะให้ให้มันไม่ล้นโลกหนึ่งคือเป็นขยะแล้วค่อยกำจัดสองทำให้มันไม่เป็นขยะตั้งแต่ต้น อันนี้ก็คือเรื่องแนวคิดใหญ่ๆผมที่วันนี้ไม่ได้พูดนะครับ ก็คือพยายามทำทุกอย่างให้ไม่เป็นขยะ และพยายามทำให้ขยะไม่ล้นโลก และถ้ามันมีขยะบ้าง ที่จำเป็นที่เกิดขึ้นเป็นผลข้างเคียงก็เอาขยะกลับมาใช้ให้มากที่สุดให้เหลือขยะน้อยสุด แล้วขยะน้อยสุดไม่สร้างปัญหาแก่โลก เช่นไม่ทำให้โลกร้อนไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อโลกไปเกิดความเสียหายสุขภาพมนุษย์ปัญหาขยะเนี่ยจึงเยอะไปหมดวันนี้ปัญหาคือ ขยะประเภทเจาะจงที่เราคุยคือพลาสติกครับ นี่พลาสติกเนี่ย มันมีผลกระทบวันนี้เห็นชัดๆเต่ากินเข้าไปก็ตาย นะครับไปอยู่ในท้องปลามั่งไมโครพลาสติกที่มันจับมันมองไม่เห็นด้วยตามันเล็กมาก มันมันมันออกมาโดยธรรมชาติในการใช้พลาสติกเนี่ยมันไปอยู่ในร่างกายคนทำให้คนป่วยคนเจ็บคนไม่สบายบางคนไปถึงขั้น สะสมกลายเป็นมะเร็งมะเร็ง นะครับแล้วบางทีมีมีขยะลอยไปลอยมาบนในทะเลก็ มีปัญหาเต็มไปหมดขยะล้นไปทำให้น้ำท่วมจากขยะ โทษมันก็เกิดเพราะเราไปทำสงคราม กับธรรมชาติโดยการปล่อยขยะเต็มโลก โทษทัศภาพมันก็เลยเกิด ที่โลกก็เริ่มตระหนักรู้ที่หลังๆนี้ก็เริ่มพยายามจะรณรงค์ให้การศึกษาเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมจัดการอย่าให้คนทำแล้วก็พยายามทำให้โทษทันทั้งหลายเหล่านี้ต้องรับทางกฎหมายถ้าคุณไปทำร้าย ทรัพยากรธรรมชาติไปทำให้โลกมันเกิดความมลภาวะมลภาวะทางน้ำมลภาวะทางอากาศมลภาวะทางขยะมลภาวะไอ้สารพัดเนี่ยก็พยายามจะทำให้มันไม่มี ส่วนหนึ่งก็คือถุงพลาสติก พลาสติกเอาไปใช้หลายอย่างนะครับไปใช้เป็นภาชนะใช้นู่นใช้นี่ แต่ใช้เป็นถุงพลาสติกมันสะดวกจริงๆครับ เราเราในในหลายสิบปีที่ผ่านมาเดินไปห้างสรรพสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตพอเขาซื้อของยัดใส่ถุงพลาสติกมันสะดวกกลับบ้าน วันใดไม่ใช่ถุงพลาสติกเนี่ยครับคุณจะหิ้วยังไง คุณก็ต้องถือถือถุงผ้าไปเอง ซึ่งไม่สะดวกจะพกตรงไหนเมื่อเดินไป ถุงผ้าอยู่ตรงไหน ของเยอะเข้าก็ถุงผ้าก็ต้องหลายใบ ใบเดียวก็ไม่ได้ เอาแล้วจะทำยังไง มันก็เกิดความไม่สะดวกทางออกมันจึงเป็นทางออกที่ไม่ค่อยสะดวก และก็แก้ปัญหาไม่ค่อยได้นะครับ แม้ว่าจะมีความเพียรพยายาม ให้ให้มีจิตสำนึก คุณมีจิตสำนึกก็อาจจะยอมครับพกถุงผ้าไปเองบ้าง พยายามที่จะลดการทำใช้พลาสติกอะไรนี้ก็ดี แต่ตอนนี้ปัญหาพลาสติกมันเกิดกับโลกแล้วล่ะ วันนี้พลาสติกยุคแรกเนี่ยเรายังยังไม่ร้ายแรงนะครับ สมัยก่อนใช้ของธรรมชาติมา เอายางไม้เอาน้ำมันชักเงามาทำ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เนี่ยเซลลูลอยด์เกิดขึ้นมาแทนงาช้าง เพราะเราไปทำลายช้างเมื่อมาก ในที่สุดก็เลยไปทำเซลลูลอยด์มาแทนงาช้าง เอามาทำลูกบิลเลียดบ้าง เอามาทำฟิล์มบ้างนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นะครับ เบคาไลท์พลาสติกสังเคราะห์ตัวแรกเกิด เอามาทำเครื่องไฟฟ้า หนึ่งเก้าสามศูนย์ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ไนลอนเกิด พี อี พี วี ซี อย่างที่เราเอามาใช้เป็นท่อ พี วี ซี อะไรเนี้ยก็เกิด ศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ย ทีนี้ล่ะ โอ้พลาสติกนี่เถลิงอำนาจในโลกเลย สะดวกมาก ใช้เต็มที่ แต่เหมือนมนุษย์ทุกคนนะครับ เห็นประโยชน์ลืมเห็นโทษ ไม่ระมัดระวัง ก็เอาต้นทุนถูกถูกไว้ก่อน ก็ใช้ตามความสะดวก ทีนี้ก็ไม่ไม่ระวังครับ ไอ้วิจัยค้นคว้าพลาสติกก็เริ่มไม่ระวัง เอาความคงทน เอาความถาวร ก็เลยเริ่มทำให้ย่อยสลายยาก ในที่สุดย่อยสลายยากพอทิ้งเป็นขยะมันก็กระทบสิ่งแวดล้อม เพราะมันไม่ย่อยสลายตามธรรมชาติเหมือนที่เป็นสิ่งที่เป็นวัสดุธรรมชาติที่มาจากธรรมชาติ มันสลายได้ใช่ไหมครับ ในดินที่เราทิ้งไปมันก็สลายหายไปเอง แต่นี่มันสลายไม่ได้ บางทีหลายร้อยปีก็ไม่สลายเนี่ย มันก็เกิดปัญหาเมื่อโลกใช้พลาสติกมานาน petrochemical นะครับปิโตรเคมีมาจากพวกฟอสซิล น้ำมันก็กลั่นมาเป็นปิโตรเคมีประเทศไทย แล้วก็เราก็ทำเหมือนโลกครับไปไปไปรวยขึ้นมาโดยการไปตั้งนะครับ ศูนย์ปิโตรเคมีทำทำกันอุตสาหกรรมปิโตรเคมียิ่งใหญ่มากในแถว Eastern Seaboard นะครับ นี่เป็นเหตุที่ทำให้จังหวัดแถวนั้นหลายจังหวัดรวยขึ้นมาเป็นอันดับต้นของประเทศไทย จังหวัดรวยประเทศไทยมันก็มีกรุงเทพสมุทรปราการระยองชลบุรีอย่างนี้เป็นต้น จังหวัดพวกที่เล่นกับ petrochemical นี่ก็รวยเป็นต้น เพราะเรารวยขึ้นมาด้วยช่วงช่วงชัชวาลมีปิโตรเคมี ฉะนั้นปัญหามันก็เกิดขึ้นเรื่องว่างานวิจัยเราเนี่ยมองแค่บางมุมใช้ประโยชน์ลืมมองต้นทุนความเสียหายต่อธรรมชาติและสังคม วันนี้เราเริ่ม สำนึกเพราะโลกเขาบอกเราโลกเขาเขย่าเราโลกเขาชี้นำก่อนประเทศไทยเป็นผู้ตามเสมอครับไม่เคยเป็นผู้นำฉะนั้นพอเป็นเช่นนี้ข้อเสียพลาสติกมันก็เกิดแต่ข้อดีมันมีเราก็ยังไม่รู้จะทำยังไงมันเพราะข้อดีมันมีขนส่งง่ายประหยัดพลังงานนะครับกันชื้นได้ยืดอายุได้ไปใส่ถุงพลาสติกน้ำก็เข้าไม่ได้ ยืดอายุสินค้าได้ออกแบบได้เยอะเพราะมันเป็นพลาสติกนะพลาสติกแบบนุ่มแบบแบบแบบแข็งหน่อยแบบอะไรแบบคงทนราคาก็ถูกต้นทุนก็ถูกทนทานอีก ใช่ไหมครับชัดเจนเลยครับว่ามันมีประโยชน์เยอะแต่ข้อเสียเช่นย่อยสลายยากพอทิ้งปุ๊บเป็นขยะปุ๊บเป็นสิ่งแวดล้อมมันพัง แถมบางทีมีอันตรายซ่อนมาโดยคนตอนแรกก็ไม่รู้เช่น บี พี เอ แล้วก็รีไซเคิลก็ยากต้นทุนก็สูง นะครับรีไซเคิลคือหมุนเวียนใช้เนี่ยยากมากต้นทุนก็สูงกระทบภาพลักษณ์ของแบรนด์พอใครใช้ไปก็เหมือนกับพวกนี้มหามหามหาโจรอาชญากรเลยนะทำลายสิ่งแวดล้อม ทำศัตรูเป็นศัตรูร้ายแรงกระทบภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่ใช้ใครอยากได้แบรนด์ดูดีก็เริ่มทำตัวเป็นพ่อพระนิดนึง สั่งห้ามใช้ถุงพลาสติกนิดๆหน่อยๆนะบางทีหลอดพลาสติกก็ไม่อยากให้ใช้ออกไปใช้หลอดกระดาษ หวังดีนะครับก็ภาพลักษณ์ก็ดูดีขึ้นอ่าตอนนี้ก็เริ่มรู้แล้ว ไอ้พลาสติกมีปัญหาย่อยสลายไม่ได้หลอดพลาสติกไอ้หลอดกระดาษนี่ก็ต้องใช้สารเคมีมาทำเขาบอกว่าดูดไปดูดมาสารตกค้างอยู่ในตัวเพิ่มมาอีกเอาแล้วหนีเสือไปเจอจระเข้ก็มีสารเคมีอีกแบบหนึ่งแม้ว่ามันย่อยสลายได้แต่มันมันมีสารเคมีอยู่ในนั้น ปัญหามันก็วิ่งวนกันอยู่ในในอ่างเพราะดูไม่ครบวงจรดูสั้น ไม่ดูยาวบางทีดูสั้นดูกลางไม่ดูยาวบางทีดูยาวไม่ดูกลางดูสั้นทำยังไงจะดูสั้นกลางยาว ในการที่จะ ใช้งานจะใช้งานก็ต้องเริ่มที่ความคิดความคิดก็ต้องทำวิจัยวิจัยเสร็จต้องเกิดผลิตภัณฑ์เกิดนวัตกรรม ที่มหาวิทยาลัยก็ต้องคิดที่บริษัทที่วิจัยก็ต้องคิด ทำยังไงเวลาเราวิจัยเรื่องอะไรเนี่ยคำนึงสั้นกลางยาวเพื่อเราจะสามารถทำให้ต้นทุนที่เกิดเกิดต่ำลงระยะสั้นกลางเนี่ยไม่ไปทำร้ายระยะยาว แต่พอมันไม่มีใครดูเพราะระยะยาวทุกคนตายแล้วดังนั้นไม่มีใครไปตรวจดู ก็ไม่มีใครใส่ใจเพราะบริษัทใหญ่ๆที่ต้องการรวยเขาตรวจกันวันนี้ระยะหลังๆในตลาดหลักทรัพย์ทุกสามเดือนเอาผลประกอบการมาลนก้น ซี อี โอ ก็ไม่มีใครเป็นคำนึงระยะยาวเพราะระยะยาวต้นทุนมันแพงเป็นส่วนใหญ่ ทางออกง่ายสุดที่ถ้าอยากคำนึงระยะยาวก็คือจะต้องทำให้วิธีคิดมันดูระยะยาวไปลนก้น ซี อี โอ ว่าคุณต้องคำนึงระยะยาว นั่นก็ยากมากเพราะมันแค่ทางอุดมการณ์อุดมคติซึ่งยากมากทางเดียวก็คือ ทำโจทย์วิจัยให้คม วิจัยเรื่องที่ไม่ทำร้ายธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมและสุขภาพมนุษย์และสิ่งดีๆกับสังคม โดยที่ต้นทุนของเทคโนโลยีที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมยาวๆเนี่ยมันไม่แพงกว่าไอ้ระยะสั้นนี่แหละครับคือจุดแตกหักถ้าทำแบบนี้ได้มนุษย์ไม่ต้องมีจิตสำนึกมันก็ใช้เทคโนโลยีที่ดีๆเพราะเทคโนโลยีดีมันถูก และเลี้ยงไว้ราคาเท่าๆกันตอนนี้จำเป็นต้องยอมแบกภาระต้นทุนแพงกว่าในขณะที่ ถ้าทำลายโลกต้นทุนมันถูกกว่ามันก็แอบทำ ต่อหน้าก็เป็นหน้าไหว้หลังหลอกใช่ไหมหน้าไหว้หลังหลอกต่อหน้าเห็นแก่สิ่งแวดล้อมลับหลังทำลายหมดเพราะอะไรครับประโยชน์ส่วนตน ฉันสำคัญกว่าประโยชน์ส่วนรวม ทางออกง่ายสุดในความเห็นผมคือ ทำโจทย์วิจัยในมหาวิทยาลัยโจทย์วิจัยในสำนักวิจัยในบริษัทให้คิดว่าหาเทคโนโลยีที่ไม่ทำลายทำลายโลกไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายสังคมไม่ทำลายมนุษย์ไม่ทำลายสิ่งดีๆในในในประเทศชาติและโลกใบนี้ แต่ราคามันสู้กับไอ้ที่ทำลายได้ไอ้ทำลายมันก็ไม่มีใครใช้ไปโดยธรรมชาติไอ้ไม่ทำลายก็จะเถลิงอำนาจในการที่จะถูกใช้นี่วิธีคิดผมแกนหลักอยู่ตรงนี้เลยครับ ผมอยากให้พวกเราเนี่ยช่วยกันคิดว่าเอาละพลาสติกเป็นตัวร้ายทำไงเป็นพลาสติกตัวดี พลาสติกที่มันย่อยสลายได้ง่ายไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและต้นทุนมันไม่แพงกว่าพลาสติกที่ทำลาย ถ้าเราคิดตรงนี้ออกโจทย์วิจัยชัดขนาดนี้ไม่ว่าคุณจะใช้ ไบโอพลาสติกพลาสติกชีวภาพซึ่งมักจะง่ายกว่า สิ่งที่เป็น non bio ที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ชีวภาพ จะเป็นอะไรก็ตามโจทย์คือในหัว ขั้นสุดท้ายต้องคิดว่าทำเทคโนโลยีซึ่งไม่ทำลายล้างไม่ว่ามิติมนุษย์มิติชุมชนมิติสังคมมิติประเทศชาติมิติโลกมิติสุขภาพมิติ สิ่งใดๆ ที่เกิดขึ้นทำลายสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะที่เราห่วงเรื่องโลกร้อนวันนี้น้ำท่วมโลกปัญหาสารพัดที่เกิดขึ้นขยะล้นโลกทำยังไงให้มันย่อยสลายได้ โจทย์นี้ยาก ต้องหาคำตอบที่ฉลาดมากแต่ต้องใส่เงินวิจัยลงไปให้คนทำวิจัยเรื่องนี้ผมว่าถ้าใส่ลงไปอีกไม่นานในอนาคตจะมีคนคิดออก ด้วยกลไกปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เราต้องศึกษาจนกระจ่างชัดถ้าโจทย์มันชัดก็จะได้คำตอบชัดถ้าโจทย์มันคลุมเครือก็ได้คำตอบคลุมเครือโจทย์แคบก็ได้แคบโจทย์กว้างก็ได้กว้างโจทย์เจาะจงก็ได้เจาะจง ผมว่าต้องตั้งโจทย์นี้เลยครับ ทำสิ่งที่เทคโนโลยีที่ไม่ทำลายโลกไม่ทำลายสังคมไม่ทำลายมนุษย์ แต่ว่าราคาไม่แพงกว่าสิ่งที่ทำลายถ้าโจทย์มันชัดขนาดนั้นผมว่าในที่สุดจะมีคนคิดฉลาดฉลาดคิดออก เพราะคนเราก็คิดต่อยอดกันเรื่อยมา ผมจึงคิดว่าไอ้โจทย์ที่วันนี้เราปล่อยให้พลาสติกอยู่ได้ห้าร้อยปีร้อยปีสี่ร้อยปีห้าร้อยปีตอนนี้บางบางอันถึงห้าร้อยปีนะครับย่อยสลายไม่ได้จนตั้งยาวนานเนี่ยโลกมันก็ล้น วันนี้เราผลิตพลาสติกเนี่ยปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยสี่ร้อยสิบสี่ล้านตันสองพันห้าสิบคาดการณ์ว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านตัน เกือบจะสามเท่าในเวลาอีกไม่กี่ปีข้างหน้าไม่กี่สองสองสามสองทศวรรษกว่า ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขยะพลาสติกของไทยเนี่ยนะครับ สองจุดเจ็ดหก ล้านตันครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของขยะทั้งหมด เอามารีไซเคิลแค่ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าห้า ล้านตัน ไม่ถูกจัดการอีก สามเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์แปด ล้านตัน นั้นแปลว่ามันจะสะสมเพิ่มเรื่อยๆในประเทศไทยเหมือนทั่วโลกครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นำขยะพลาสติกจากต่างประเทศนำเข้าเข้ามา ให้ประเทศไทยเป็นที่ที่ที่ทิ้งขยะเป็นถังขยะโลก อีก หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อย ตัน ท่านผู้มีเกียรติครับ วงจรทำลายตัวเองพลาสติกเนี่ย มันทำให้มันย้อนกลับมาทำลายมนุษย์พอเราทำแบบมักง่ายสะดวกไร้สติย้อนกลับมากระทบมนุษย์ ผลิตเพื่อความสะดวกบางทีก็ใช้ครั้งเดียวทิ้งบางทีไม่ใช้หลายครั้งบางทีก็บริโภคมากขาดการคัดแยกบางทีก็ขยะรั่วไหลปนเปื้อนดินน้ำทะเลบางทีเข้าสู่ห่วงโซ่อาหารพบไมโครพลาสติก ไปลอยอยู่ในอยู่ในปลา พอเรามากินปลาก็มีปัญหาอยู่ในน้ำเรากินน้ำก็มีปัญหาเพราะมันเล็กจนเรามองไม่เห็นอยู่ในน้ำอยู่ในปลาเต็มไปหมดแล้วย้อนกลับมา ในคนให้เสี่ยงเป็นโรคเช่นมะเร็งระบบนิเวศก็ทำลายล้างหมดอันนี้ก็คือปัญหาที่มนุษย์ต้องเข้าใจ และปัญหาเชิงระบบก็เกิดจริงๆครับเศรษฐกิจการผลิตเนี่ยก็ทำให้ต้นทุนพยายามลดต้นทุนให้ถูกขยะพุ่งไม่แคร์สิ่งแวดล้อมหลบได้เป็นหลบหนีได้เป็นหนีทำลายได้เป็นทำลายกฎหมายตามไล่จับไม่ถึงก็ทำลายล้างกันประเทศไทยเนี่ยขยะเริ่มไปหมดไอ้โรงงานชั่วร้ายเนี่ยเต็มไปหมดเลยเจ้าหน้าที่ตรวจโรงงานเนี่ยไปดูสิเขาปล่อยน้ำเสียปล่อยควันควันพิษเลยเต็มไปหมดเลยไม่มีใครเล่นงานรวยขึ้นมาลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมโดยความเดือดร้อนประชาชนทำไมไม่ไปตรวจคนพวกนี้ ข้าราชการของรัฐก็ต้องไปดูแลสิ่งแวดล้อมเพราะไม่งั้นประเทศก็พัง สารตกค้างในอาหารเนี่ยทำร้ายสุขภาพประชาชน ไปทำให้ต้นทุนประเทศแพงต้องมาดูแลประชาชนตามโรงพยาบาลมากมาย หน่วยงานต่างๆต้องเอาใจใส่เรื่องแบบนี้ที่มันไม่เห็น ทันตาอย่าไปรอเฉพาะตึกถล่มถึงรู้ ที่มันเห็นชัดต่อหน้าต่อตาไอ้ของที่ไม่เห็นต่อหน้าต่อตาเนี่ย พอดูออกดูสถิติก็รู้ว่าปัญหามันเยอะฉะนั้นเราต้องมงมาช่วยกันจัดการผู้มีอำนาจรัฐ นักการเมืองต้องใส่ใจจริงๆจะไปทำโอ้โหนาตาไปไล่ไม่ได้ข้าราชการประจำต้องทำเพราะมีอำนาจรัฐอยู่ในมือ ประชาชนต้องใส่ใจไม่ใช่ไม่ใช่นั่งเฉย ไม่ใช่แค่พูดเฉพาะจุดว่าเฉพาะจุดลุกขึ้นมาช่วยเฝ้าระวังช่วยสนับสนุนช่วยกดดันช่วยแนะนำช่วยร่วมมือช่วยเป็นอาสาสมัครช่วยกันดูแลสถาบันการสร้างชาติผมนี่พยายามจะสร้างคนที่มีจิตสำนึกเป็นคนดีเก่งกล้าไปประจำอยู่ในประเทศไทยในทุกหมู่เหล่า ไม่ว่าในทุกทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้านไปอยู่ในทุกกรมกองกระทรวงกรมกององค์กรอิสระนิติบัญญัติและก็ตุลาการพยายามจะไปอยู่ในทุกอาชีพใหญ่น้อยและทุกคนอัตลักษณ์ เขาเรียก เอ ไอ พี Model พยายามทำให้ทุกคนเข้าไปช่วยดูแลไปสนับสนุนไม่ใช่ไปเที่ยวด่าใคร สถาบันนี้ไม่ชอบด่าคน ไม่ชอบกล่าวร้าย แต่ชอบสนับสนุน พูดกันด้วยใจจริง ด้วยหวังดี และขอร้องเพื่อพวกเราจะทำสิ่งที่ถูกต้องต่อชาติ การจัดการจึงต้องไม่ล้มเหลว เช่นเราเรามีรณรงค์แยกขยะเยอะแต่แยกไม่จริง พอแยกเสร็จบางทีก็ไปเทรวมกัน บางทีแยกไม่จริง เพราะแยกด้วยความยากลำบากคนไม่มีความรู้ ไม่รู้จะใส่ถังไหน อุตสาหกรรมที่สร้างปัญหากฎหมายก็ไม่รู้จักฉลาดในการที่จะแก้ปัญหาโดยให้ร่างกฎหมายที่มันทันสมัย รู้เท่าทันไม่ใช่วิ่งตามแก้นำหน้าป้องกันเดาออกและถ้ากฎหมายแบบนี้มันก็ต้องไต่ตะเข็บเป็นธรรมดาทำไมไม่ป้องกัน แล้วก็สร้างวินัยประชาชนตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆจนถึงผู้ใหญ่นะครับทำสิ่งที่ถูกต้องทำไงจะหยุดวงจรอุบาทนี้ ทางออกเช่นพลาสติกเป็นตัวร้ายวันนี้ที่พูดถึงเป็นวันปลอดถุงพลาสติกสากลวันที่สามกรกฎาคมก็เอาเรื่องพลาสติกเป็นหลัก จะทำยังไงครับ วิธีการแบบดื้อๆก็คือเอาถุงผ้าพกกัน เอาบรรจุภัณฑ์แบบใหม่ที่มันไม่มีพลาสติก มันก็ไม่ใช่ง่าย เพราะว่าถุงผ้าไม่สะดวก จะทำยังไงครับ ก็จำเป็นอย่างยิ่งฮะจะต้องทำให้บริษัทห้างร้านเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์เป็นของไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และเข้าไปดูจริงๆด้วยนะ ไม่ใช่สักแต่อ้าง อย่างที่บอกบอกวันนี้หลอดกระดาษ ดีกว่าหลอดพลาสติก แต่ลึกๆมีปัญหาอื่นตามมา ก็ต้องไปวิจัยให้ดีแล้วก็ใช้สิ่งที่ถูกต้อง ก็อาจจะต้องมีการใช้ทั้งกฎหมายใช้ทั้งการศึกษานะอาจจะมาถึงขั้นสุดท้ายถ้ามันทำลายมากกว่าผลดี อาจจะต้องขอกันเลยว่า ปลอดพลาสติกหมดประเทศไทย แบบพลาสติกที่ทำลายล้าง และหาวิธีหาทางออกที่ทดแทนที่ราคาสู้ได้ เอาขึ้นมาแทนจริงๆ และบริษัทไหนที่ทำก่อนแม้ว่าต้นทุนยังแพงกว่าและเสียเปรียบบ้าง บริษัทนั้นก็จะได้ branding ที่ดีงามทำให้คนอยากไปนิยมชมชื่นในการซื้อระยะสั้นกลาง แต่พอระยะยาวบริษัทเหล่านี้จะอยู่แกนนำทำวิจัยเรื่องนี้เลยสิครับ เอาเงินไปลงทุนในงานวิจัย ทุนต้องใช้อะไรคุณก็ไปวิจัยเรื่องนั้น จ้างมหาวิทยาลัยจ้างใครต่อใครมาวิจัยโจทย์ให้มันชัดๆ เป็นคนแรกในโลกที่สร้างบรรจุภัณฑ์แบบใหม่ ที่ไม่ทำลายล้างโลก ที่ไม่ต้องใช้พลาสติกที่ผิด แล้วไปแทนพลาสติกที่ถูกเช่นไบโอพลาสติกที่มั่นใจว่าไบโอนั้นไบโอจริงและไบโอและไม่มีปัญหาอื่นตามมานะครับ แยกแยะให้เกิดขึ้นจริงๆในทั่วทุกสถานประกอบการ ห้างร้าน ตึกทุกตึกบ้านทุกบ้านรีไซเคิลกันให้จริงจังในสังคมไทย พยายามให้มีรีไซเคิลสามชั้นตามทฤษฎีผมนะครับรีไซเคิลสามชั้น Ultimate Recycle ที่ผมเรียกเรียกว่าขั้นสุดท้ายแห่งการรีไซเคิล เมื่อทุกคนเป็นขั้นสามโซ่โซ่สามข้อร้อยเรียงกันไม่สิ้นสุด มันก็จะรีไซเคิลโดยตั้งบรรจงว่า zero waste ultimate zero waste ผมเรียก คือขยะเป็นศูนย์ขั้นสุดท้าย zero waste ไม่ใช่ที่ที่ผมพูดนะ ผมพูดมาไปไกลกว่านั้น ultimate zero waste คือ zero waste ของ zero waste ของ zero waste แปลว่าอะไรมาอ่านหนังสือผมทำให้มันวงจรเป็นเชือกสามข้ออย่างนี้เสมอไป สังคมต้องออกนโยบายทางกฎหมายมาช่วยขณะที่จิตสำนึกยังไปไม่ถึง เพราะเรารู้แล้วว่ามันอันตราย จัดโครงสร้างรองรับควบคุมการผลิตการใช้ ห้ามใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง ใครใช้ครั้งเดียวทิ้งโดนภาษีหนักกว่าพวกที่ใช้ใช้หลายครั้ง เสริมกฎหมายการสื่อสารเพื่อเสริมความร่วมมือทำนโยบายปฏิบัติให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงๆ แรงจูงใจจึงต้องทำให้ต้นทุนมันต่ำ คนเราส่วนใหญ่เห็นแก่ส่วนตัว ถ้าอะไรถูกคนจะเอามากกว่า แล้วก็ต้องการส่วนลดต้องการความถูก แต่ถ้าเบื่อต้องแพงจ่ายแพงไม่ค่อยยอมจ่าย เพราะจิตสำนึกยังไม่ถึงขั้น คุณธรรมก็ต้องปลูกฝังไปพร้อม ๆ กัน ตั้งแต่เด็กซึ่งมีโอกาสง่ายมากทำคนรุ่นต่อไป ปลูกฝังแต่ต้นในโรงเรียนนะครับ ตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่เนอร์เซอรี่เลยครับ ทางสังคมใครทำดีต้องยกย่อง สังคมเป็นปัญหาที่ชอบยกย่องกันที่เปลือก คนทำดีจริง ๆ เราต้องไปขุดเขาออกมาแล้วไปเสนอให้รางวัล ยกย่องเขาเพื่อเป็นเป็นไอคอนนะเป็นไอดอลเป็นไอคอนสำหรับสังคม แรงจูงใจภายในให้คนสมัครใจทำดีเนี่ยสำคัญมาก เราจะได้ไม่ต้องไปตรวจสอบ เพราะค่าตรวจสอบมันแพง policing มันแพงนะครับ การเรียนรู้เปลี่ยนพฤติกรรมนี่สำคัญมาก เราต้องพยายามทำให้กลายเป็นนิสัย จนกลายเป็นนิสัยธรรมชาติของคน ที่จะต้องพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงด้วยความคิดที่เปลี่ยนแปลง และทำให้เศรษฐกิจทั้งประเทศไทยเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียน ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นรีไซเคิลร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็หาหาตลาดให้สอดรับเพื่อทำให้คนทำดีนั้นได้ดีขายของได้ ไม่ใช่คนทำดีขายของไม่ได้ เราอาจจะต้องไปกดดันระดับโลกเล่นบทบาทเวทีระหว่างประเทศที่แรงขึ้นอีก มีสนธิสัญญากับโลก ลดไมโครพลาสติก ลดพลาสติกที่ทำลายล้าง ถ่ายทอดเทคโนโลยี คัดแยกนะครับแปรรูปเอาเงินสาธารณะมาอัดเข้าไปเพื่อซื้อเทคโนโลยีดีๆ มาให้กับผู้ใช้บริการไม่ภาคเอกชน ภาคประชาชน เพื่อจะสามารถเอาเงินหลวงที่เป็นเงินส่วนรวมเนี่ยไปช่วยลดต้นทุนการผลิตเขา ร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนจับมือกันนะครับเพื่อพัฒนารีไซเคิลความจริงผมอยากเห็นการจับมือเรียกว่า พี สี่ ตัวครับ พี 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 ไม่ใช่ พี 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 Public Private People Partnership นี่คือทฤษฎีผม คือ พี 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 สี่ ที Public Private People Partnership เรื่องเพื่อทำให้เกิดรีไซเคิลเมื่อไหร่มันไม่ครบทั้งตรีกิจคือรัฐกิจธุรกิจประชากิจ มันจะรั่วอยู่เสมอ เพราะมันขาดประชากิจเข้ามามีส่วนร่วม ก็ขอเสนอตรงนี้เลยถ้าได้ยินตรงนี้ เอาทฤษฎี สี่ พี ผมมาจ่อหัวสักครั้งก็ได้เพื่ออธิบายว่าต้องร่วมมือทั้งสามตรีกิจอย่างไร และก็สนับสนุนกองกองทุนงบประมาณสิ่งแวดล้อม โดยเอาจากคนที่ทำอะไรที่ในช่วงที่ผ่านมามีความล่อแหลม ต่อทำลายสิ่งแวดล้อมดึงเข้ามาอยู่ในกองทุนนี้ เพื่อมาชดเชยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม และก็ค่อยๆทำให้คนในประเทศไทยเป็นผู้ที่มีสำนึกต่อการไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราน่าจะเป็นวันไม่ใช่แค่ตั้งวันมาเท่ๆวันที่สามกรกฎาคมทุกปีวันปลอดถุงพลาสติกสากลให้คนเกิดความตระหนักอยู่วันเดียวแต่สามร้อยหกสิบห้าวันต้องตระหนักทำเราจำเป็นฮะจะต้องเกิดความเข้าใจอย่างแท้จริงวันนี้ผมมาไลฟ์ในเรื่องพลาสติกล้นโลกหยุดวงจรอุบาทครับ ขอขอบคุณให้ทุกคนที่ได้ฟังวันนี้มีโอกาสช่วยแพร่กระจายความคิดกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งทำสิ่งที่ดีๆมีทางช่วย ให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นมาร่วมที่สถาบัน Comprehensive Sustainability Institute ที่สถาบัน นี้ได้ทำหน้าที่ครบวงจรเรื่องความยั่งยืนนะครับก็อยากจะชวนท่านมาให้เงินวิจัยกับสถาบันนี้ให้มาช่วยร่วมในสถาบันนี้มาช่วยกันทำให้ความยั่งยืนเกิดขึ้นครับเรามีแนวคิดเรื่องความยั่งยืนในทุกระดับตั้งแต่ตัวบุคคลชุมชนจนถึงสภาพแวดล้อมและสิ่งต่างๆที่เรียกว่าครบวงจร comprehensive ครบถ้วน Comprehensive Sustainability Institute ก็เป็นสถาบันที่น่าจะเป็นทางที่เป็นเครื่องมือช่วยชาติอีกอันหนึ่งนะครับแต่เราต้องการความร่วมมือความช่วยเหลืออาสาตัวเข้ามาร่วมมือกันครับ ขอขอบคุณสำหรับวันที่เราจะแก้ปัญหาเรื่องพลาสติกล้นโลกหยุดวงจรอุบาทครับกราบสวัสดีครับผม